ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับช่อง TT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย ดี แท็ก นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวเจ็ดรหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ต ดี แท็ก นะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่แล้วก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับและพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต ดี แท็ก ตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับเน็ต ดี แท็ก ตัวที่หนึ่งกดดอกจัน สองสองสองดอกจัน หนึ่งแปดแปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกนะครับระยะการใช้งาน นานถึงสามสิบวันนะครับ รหัสเน็ต ดี แท็ก ตัวที่สองนะครับนะครับกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกนะครับระยะการใช้งาน นานถึงเจ็ดวันนะครับ เน็ต ดี แท็ก ตัวที่สามนะครับ รหัสเน็ต ดี แท็ก ตัวที่สามกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน หนึ่งสี่ศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งาน นานหนึ่งวันนะครับเน็ต ดี แท็ก ตัวที่สี่นะครับ รหัสเน็ต ดี แท็ก ตัวที่สี่กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน สองหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งาน นานเจ็ดวันนะครับเน็ต ดี แท็ก ตัวที่ห้านะครับ รหัสเน็ต ดี แท็ก ตัวที่ห้ากดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน หนึ่งห้าศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว ห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งาน นานหนึ่งวันนะครับเน็ต ดี แท็ก ตัวที่หกนะครับ รหัสเน็ต ดี แท็ก ตัวที่หกนะครับกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งสองสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ต ดี แท็ก ตัวที่เจ็ดนะครับ รหัสเน็ต ดี แท็ก ตัวที่เจ็ดกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน สองสองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วห้ากิกระยะการใช้งานก็นานถึงสามสิบวันนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับและรหัสของเน็ต ดี แท็ก นะครับก็อาจจะสามารถกดสมัครใช้งานได้สำหรับบางซิมบางเบอร์เท่านั้นนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ